แล้วก็โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในเกมของ Minecraft ในแมปของเกาะซารีน่าอีกแล้วนะครับนะ ก็ไม่ได้อัดนานนะครับ Minecraft เนาะก็ว่า วันจันทร์ที่ผ่านมานะผมต้องไปธุระนะครับนะ โอเคก็ น่าเดี๋ยว part นี้เราจะไปเกาะ ตรงนู้นกันนะที่มีแพนด้าอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา ฟาร์มหินกันอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ละ โอเคเดี๋ยวเรา กด Ctrl เอ้ยกด Shift แล้วก็วางบล็อกไว้มันจะได้ไม่ไหม้ข้างบนอีกแล้วนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะ นี่ ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆน่ะเห็นไหมเราเอาไม้มาปุ๊บตัวนี้มันก็จะ ได้หิน นะครับ โอเคเนาะ เราต้องอยู่ประมาณนี้ ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มหินก่อนเนาะ ฟาร์มหินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะ เราจะได้เป็นการไม่เสียเวลาของคลิปเนาะโอเคเดี๋ยว เราไปนี่กันเลยนะครับขุดกันยาวๆนะเอาจน ที่ขุดพังเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้ไปกันไหม part เนี้ยเดี๋ยวเราจะได้มีทำแบบ ทำ stick อะไรประมาณนี้เอา โอเค นะครับ บางอันก็ หล่นไปในลาวาก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ฟาร์มหินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเป็นคนที่ไหนครับเนี่ยอ้าวเว้ย ก็ใครที่อยากชมผม stream ในวันว่างๆก็ วันไหนว่างก็ stream วันไหนไม่ว่างก็ไม่ stream นะครับนะ ก็ไปดูกันได้ที่โอมเลดนะครับ ที่โอมเลดบ้างที่ Twitch กันบ้างนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มหินก่อนนะ โอเคก็ ไม่รู้ว่าจะพอไหมพอหรือเปล่าอ้าวโอ้โหเหลือ บอกเลยนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็มีเรายังมีตรงนี้อีกนะครับ เอามานี่สิ เดี๋ยวเราหาที่ปลูกต้นไม้นะครับ มันจะได้ตรงนี้ เฮ้ยมันจะติดกันไปหรือเปล่า ตรงนี้จะติดไหม ไว้ปลูกตรงนู้นดีกว่านะ ตรงบ้านหลังแรกของเราเนาะ ชึบลงทางไหนทางนี้กับลืมแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปนานๆ ชึบชึบโอ้ my god เกิดได้ยังไงวะเนี่ยเอ้าหายไปเฉยเลย เกิดได้ดึกเกิดอ่ะ เอ้าเฮ้ย ค่อยๆหายไปทีละตัว คืออะไรครับมันคืออะไรโมเจงครับมันคืออะไร โอเคปักตรงนี้แหละ เราจะรอให้มัน ปั๊บโอเค ก็น่าจะได้เป็น ที่เรียบร้อย วาย โอ้โห เชียร์แล้วเชียร์แล้วไม่มีทางสู้ด้วยจ้าทำไงดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจุกแล้วจ้าไปเร็ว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  โอ้ดักข้างหน้าอีกโอ้มันเกิดได้ไงวะเว้ยจะตก โอ้ ทำไงดีวะเนี่ย ยังมีตัวอะไรเกิดข้างๆนะ เฮ้ยไม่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 อย่าอย่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปมานี่มานี่มานี่ วายมันระเบิดตรงที่น้ำนี่ น้ำไม่เยอะตรงนี้ เว้ยเว้ยเว้ย ฟื้นฟื้นว่ายไปตรงนู้น ว่ายไปตรงนู้น โอ้ย มีทางอควาเรียมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ทางน้ำก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับน้องๆ อย่าว่ายตามกูมานะ ว่ายไปดีกว่า ไม่งงเลยเราก็ปักท็อตแล้วมันเกิดได้ไงวะ ก็ปล่อยมันอยู่ตรงนู้นไปแล้วกัน นะครับ ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว เอามาที่บ้านเราก็คงจะไม่มีนะ โอเคไม่มี รอด นะครับโอเค เสียเวลามาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาเป็น สแลบ สัก มาสักประมาณ นี้ก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวทำขนมปังด้วย กินก่อน นะครับไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาไม้ข้างในบ้านก็ได้นะครับ นี่ดาบติดตัวไปด้วยบล็อกหินเราเก็บไว้นะครับ stick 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 โอ้ที่ขุดเหล็กเราก็มีนี่หว่า เอามา1 2ทำเป็น stick นะครับ แล้วก็ เอา หินมา6อัน6แล้วก็ ชึบปั๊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 บ โอเค บ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ที่นี่เนาะเฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำไปด้วยนะกับลืม เอาน้ำไปด้วยนะจ๊ะ ชึบ ตรงนี้เนาะ ป่ะเราค่อยๆไปกันอุ้ยข้างล่างน่าไปจังเลย ไปพาร์ทละเกาะละกันง่ายๆนะครับ โอเคมาค่อยๆมา เราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเกาะที่มีแต่ต้นไผ่แล้วก็เพนด้า จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำทางขึ้นอีกสวยๆเลย แต่ตอนนี้เอาน้ำไปก่อน เลี้ยวเข้าตรงนี้เลยดีไหมเลี้ยวเข้าเลยดีกว่า โอเคตรงนี้ก็ เฮ้ยมีข้างล่างมีกล่องนี่หว่า ไปกลางเกาะเลย ตรงนี้แหละ ชึบชึบ ประมาณนี้ เลื้อยอย่างงูเลย ชึบชึบชึบ กว้างอีกนิดแล้วกัน โอเค ก็จะประมาณนี้ กล่องก็อยู่ตรงนี้เนาะ วางสักไกลเลย ชึบชึบ ทำเป็นทางขึ้น โจเดะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยบ้านนี้เราก็อยากไปนะ โอเคเดี๋ยวเรา ลงไปเลยละกัน ฟืบดาวลง สมุดโน้ต เดี๋ยวเราเก็บก่อน ตรงนี้ วางลงไปป้าดสวัสดีแพนด้า อย่าทำร้ายเรานะ อีขี้มูก ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไร ฮะ เพิ่งเคยได้ยินแพนด้าร้อง โอเคเดี๋ยวขอเอาไม้ก่อนก็ได้ อ้าว เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โชว์โอเคสวย อร่อยเลยใช่ไหมล่ะโอ้โห โอ้ย ติดติดติด อ้าวนี่ก็กินของเราอีก เฮ้ยฉันไม่อยากรังแกนายนะ แต่ เอ้ากินอีกแล้ว อ่ะเราเอาให้แล้วกันนะ เอาไปเลย เอาไม่กินเหรออิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตแพนด้ามีขี้มูกคือมันไม่สบายเหรอ หนึ่งสอง คือมันมีขี้มูกแล้วมัน ไม่สบายหรือเปล่าหรือเป็นตัวผู้ หรือเป็นเพราะหรือเป็นแค่ตัวผู้กับตัวเมีย เนี่ยมีขี้มูกอีกตัวหนึ่งไม่มี อ่ะ ไม่ครับเป็นอะไร บั๊กเหรอ อ้าวเรียบร้อยครับ ความก้าวหน้า หวัดดีไอตัวเล็ก เฮ้ยหน้าโหดจังเลยวะ เพิ่งรู้ว่ามันแพนด้าอ๋อมันเป็น skin แพนด้าเฉยๆปะ มันมีแบบแพนด้าที่แบบ ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออน่าจะใช่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำทางแบบกั้นไว้ ไม่ได้เดี๋ยวแพนด้าตก อ้าวไปนู่นแล้ว ทำทางไว้ไม่ได้เดี๋ยวแพนด้ามันโดนน้ำซัดตกนะฮะ โอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรละเกาะนี้ก็ง่ายๆชิวๆแต่ได้โน้ตมาด้วย แต่มันไม่ชิวก็ตรงที่ว่าเราต้อง ทำทางกลับให้มันแบบ ดูแบบเดินได้แบบสบายๆไหม ชืบ ก็บล็อกมันเหลือนะทุกคน เดินได้แบบมันสบายสบายไปเลย ไปกัน ดูดิว่ามันจะ อ้าว อ้าว นี่ไงคิดถูกที่เอา ที่ขุดมา ดีนะที่เอาที่ขุดมาทุกคนไม่งั้นนี่ ได้แก้กันระนาว วิ่งไงวิ่งมาแน่นอนบอกเลย เว้ย โอเค อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับทุกคนเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะฝนก็ไม่ตกสักที ฝนตกไฟก็จะดับเฉยเลย คิดว่าเราจะถึงครับเนี่ย แพนด้าหน้าโหด มันมีแพนด้าที่แบบ มี skin ที่แบบโอ้โหเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าแพนด้าก็มี อะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเรามาวางแล้วมันเป็นแสงไฟได้ไหม ต้องเป็นในน้ำเท่านั้นแหละคิดว่านะ ใช่จริงด้วย นะครับ เราเก็บไว้ดีกว่าเนาะ ไหนเราลองมาอ่านโน้ตกันสิ ชาบโอเคเดี๋ยวขอเวลาแปลแป๊บนึงครับทุกคน ก็แปลภาษามาแล้วนะครับ Google Translate เหมือนเดิมเนาะ ผมพิมพ์ไปแล้วก็มันบอกว่า เพียงแค่เอาชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นที่คุณตายกลับมารับอีก ก็เหมือนนะนี่ปะ เหมือนอันเนี้ย เหมือนที่แบบเล่มที่สองวะ ใช่ไหม ใช่เป๊ะเลย มันคืออะไร นะครับก็งงเหมือนกันนะ เนาะก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะมาแบบ โอเคแบบกรุบกริบกรุบกริบมาให้ดูแพนด้าไงอ่ะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยว part ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะไปเกาะที่ใดกันไม่แน่ว่าจะเป็นเกาะซ้ายมือตรงนู้นนะครับนะอ้าวเฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้เฉยอะไรวะ โอ้โห โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยโอเคก็ใครอยากดู stream ก็ ไปดูกันได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่เว็บ Twitch แล้วก็ Omlet เนาะโอเคไปละบ๊ายบาย